เนื้อหาในคลิปนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มีชายอยู่สามคน สามเกลอนี้ก็คือนายแป้ง นายขุน แล้วก็นายแห้ว เมื่อทั้งสามคน เจอพิษไฟสงครามเข้าไป เรียนจบแค่ชั้นประถม มีความรู้แค่หางอึ่ง สมัครเข้าทำงาน อย่างมากก็ได้แค่ตำแหน่ง นักการภารโรง หรือไม่ก็แค่เด็กวิ่งงาน เหนื่อยแทบล้มประดาตาย รายได้นิดเดียว ไม่พอยาไส้ พวกเขาจึงรวมหัวกัน ต้มตุ๋นชาวบ้าน โดยอาศัยมาดของนายขุน ที่สุขุมนุ่มลึก น่าเชื่อถือ ส่วนนายแป้งนี้ อ่อนโยนใจดีมีเมตตา มาดเด๋อเด๋อดาดา แบบบ้านนอกเข้ากรุง ส่วนนายแห้ว เขาสามารถทำให้ชาวบ้านตาดำๆ ตกหลุมพราง มานักต่อนักแล้ว ทำให้พวกเขาทั้งสามคน สามารถใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย มีเหล้ายาปลาปิ้ง บำเรอกระเพาะทุกวันคืน เมื่อเหล้าเข้าปาก นิสัยของสามเกลอ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นายขุน เปลี่ยนจากสุขุมนุ่มลึก ยิ้มง่ายใจเย็น เป็นฮึดฮัดผงผาง อยากจะมีเรื่อง เหมือนพวกนักเลง ส่วนนายแห้ว ก็หูหาเรื่อง ใครพูดอะไรผิดนิดหน่อย ก็จะโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ มีเพียงนายแป้งคนเดียว ที่เสมอต้นเสมอปลาย เหล้าเข้าปาก แล้วก็ยังสุภาพอ่อนโยน เนื่องจากนายแป้ง เป็นคนตัวเล็ก ผอมแห้งแรงน้อย ถ้าขืนสู้คนอื่น ก็อาจจะเจอของแข็ง ถึงขั้นนอนหยอดน้ำข้าวต้ม ได้ง่ายๆ พบค่ำคืนเกิดเหตุนั้น ทั้งสามเกลอ สุมหัวกันอยู่ที่ร้านเหล้า ชื่อเสียงโด่งดังแห่งหนึ่ง ย่านชานเมือง ซึ่งพอสอนั้น ถัดจากพระราชวังเป็นต้นไป ถือว่าเป็นชานเมืองทั้งสิ้น น้ำไฟก็ยังไปไม่ถึง ถนนหนทางส่วนใหญ่ ยังเป็นถนนดินแดง มีหลุมมีบ่อ เหมือนผิวดาวอังคาร ต้องอาศัยแสงจันทร์ เป็นแสงส่องนำทาง เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ อาจจะตกหลุมตกบ่อ แข้งขาหักได้ แต่ก็น่าแปลกที่ว่าร้านเหล้าเหล่านี้ กลับมีลูกค้ามาอุดหนุน กันแน่นทุกคืนทำนองดื่มเหล้าเผากลุ่ม พิษสงของเหล้า ที่มอมเมาประสาทก็ทำให้ลืมความทุกข์ในชีวิตประจำวันได้ชั่วคราวร้านเหล้าที่ทั้งสามเกลอนั่งปักหลักอยู่ ใกล้สี่แยกตรงหัวมุมถนนเป็นแหล่งความเจริญของแถวนั้น มีร้านเหล้าเปิดอยู่หลายร้าน คนแน่นพอสมควร สามถึงสี่ ทุ่มผ่านไป ก็ยังมีเสียงพูดคุย กันอยู่ดังลั่นคนธรรมดาที่ไม่ใช่คอทองแดง จะไม่กล้าเดินผ่านแถวนี้ พอตกค่ำพวกร้านเหล้า ก็มักจะนิยมเอาโต๊ะและเก้าอี้มาตั้งไว้หน้าร้าน เพื่อให้น้ำดื่มไว้กิน บรรยากาศยามค่ำริมถนน ดีกว่านั่งกุดกู้อยู่แต่ในร้านซึ่งเป็นตึกแถวนักดื่มที่เมากำลังเข้าที่เมื่อเจอสาวสวยปากก็จะเปราะโดยอัตโนมัติชอบพูดจาหยอกเย้า กระเซ้าเย้าแหย่คนเดินถนน ถ้าเป็นสาวสวยรูปร่างหน้าตาดีก็จะพูดจาแทะโลม พอเป็นอาหารปากไม่ถึงขั้นจับจ้วงเกิน อย่างพวกขี้เมาในยุคต่อมาคืนนั้นปรากฏว่าทั้งสามเกลอเกิดความหมั่นไส้ไอ้หนุ่มร่างสันทัดที่บังอาจแวะมาสดเหล้า แบบฉายเดี่ยวเหมือนกับจะประกาศศักดา ว่าข้านี้แน่มากไม่หวั่นหน้าอินหน้าพรหม นายขุน ก็ถูกพิษเหล้ามอมเมา จนโทสะกำเริบก็มองชายหนุ่มแปลกหน้าด้วยความขุ่นเคืองเหมือนคนครึ่งบ้าครึ่งดี เฮ้ยเอ็งดูไอ้หนุ่มโต๊ะนั้นสิ มันกล้าดียังไงวะถึงกล้ามาคนเดียว อยู่ต่อหน้าต่อตาไอ้ขุน นายขุนพูดขึ้นใครหรือว่าไอ้ขุน นายแห้วพูดขึ้นแทรกอ้าวไอ้แห้วกินนิดหน่อยเอ็งก็ลืมเพื่อนฝูงซะแล้วนายขุนพูดสวนขึ้น ข้านะไม่ลืมหรอกแต่ข้ากลัวว่าเอ็ง จะลืมชื่อตัวเองน่ะนายแห้วพูดตอบเมื่อนายขุนได้ยินเช่นนั้น ก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นว่าไอ้อย่างนั้นเขาเรียกว่าเมาจนลืมญาติใช้ไม่ได้จริงไหมสหายแป้งเออพูดกี่ครั้งก็ถูกอยู่ดี นายแป้งตอบนายแป้งนี้จะเมายังไงก็ยังสุภาพอ่อนน้อมเสมอต้นเสมอปลายอย่าหาว่าข้าอวดเก่ง ชอบหาเรื่องเลยนะแต่ข้าเห็นแล้วทนไม่ไหวจริงว่ะโน่นเองเห็นไอ้รูปหล่อนั้นไหมวะทำเป็นมาดนักเลงใหญ่มันไม่เห็น คนอย่างไอ้ขุนอยู่ในสายตา แล้วจะให้ข้าทนได้ยังไง ข้าอยากจะฝากแผล เป็นที่ระลึกบนหัวมัน สักสองสามแผลจริงๆว่ะ นายขุนกล่าวขึ้น เอ แต่ข้าก็ดูเหมือนไอ้นั่น มันไม่ได้หันหน้า มาทางโต๊ะเราเลยนะ นายแป้งตอบ ก็นี่ไงนี่ไง นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าไม่เห็นไอ้ขุน อยู่ในสายตา ที่ถูก มันต้องหันมา แล้วส่งยิ้มนิดๆ พยักหน้าหน่อยๆ เพื่อผูกสัมพันธไมตรี แต่นี่เองเห็นไหม มันทำอย่างที่ข้าว่าซะเมื่อไหร่ล่ะ นายขุนกล่าว ที่เองพูดมาทั้งหมดนี้ ใจเองอยากจะกระทืบสั่งสอน ไอ้หนุ่มนั่นใช่ไหม นายแห้วกล่าว ใช่แล้วเพื่อน ถ้าไม่กระทืบสั่งสอน มันคืนนี้ ต่อไปในภายภาคหน้า มันก็จะเหิมเกริม ทำตัวเลวร้ายไปกันใหญ่ จะเดือดร้อนในอนาคต นายขุนตอบ เออเออ เฮ้ย นั่นมันกำลังจะออกไปแล้ว จะเอายังไงก็ว่ามา นายแห้วกล่าว ไอ้แป้ง เอ็งรออยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวข้ากะไอ้แห้ว จะตามไปสั่งสอน ไอ้หมอนั่นสักหน่อย พอให้อิ่มตีน ให้รู้จักที่ต่ำที่สูง เป็นคนดีมีสัมพันธไมตรี เหมือนชาวบ้านเขาสักหน่อย นายขุนกล่าวขึ้น นายแป้งก็พยักหน้า ด้วยความสลดใจ ในนิสัยของเพื่อนเกลอ จึงนั่งกึบเหล้าไป เปิดโอกาสให้ทั้งสองเกลอย่องตามไอ้หนุ่มนั่นไป แบบห่างๆ ทั้งที่ไม่เคย มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน เป็นเพราะน้ำเปลี่ยนนิสัยแท้ๆ ทำให้คนเป็นบ้า ไปได้ขนาดนี้ ช่วงนั้นเข็มชี้บอกเวลา ห้าทุ่มกว่าแล้ว ถือว่าดึกพอสมควร สำหรับในย่านชานเมือง ไม่มียวดยานพาหนะ หรือมนุษย์ให้เห็นเลย เผอิญถนนตรงนั้น เป็นถนนสายสำคัญ ทางการบ้านเมือง ก็เลยลาดยางมะตอย เป็นถนนดำ ไม่มีหลุมมีบ่อ ท่ามกลางแสงจันทร์ ในคืนเดือนแรม ก็ยังเห็นร่างสันทัดนั้น เดินตรงไปข้างหน้า ถัดไปอีกหน่อย ทางฝั่งซ้าย ก็มีซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่ง เจ้าหนุ่มรูปร่างสันทัดคนนั้น เดินเลี้ยวเข้าซอย ไปอย่างเนิบเนิบ ไม่รีบร้อน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีใครสะกดรอย ตามมาข้างหลัง ภายในซอยซึ่งคดไปโค้งมา ก็มีอาคารบ้านเรือน ปลูกอยู่ห่างๆกัน เป็นระยะระยะ แต่ว่าบ้านทุกหลัง ปลูกอยู่ฝั่งซ้ายของซอย ฝั่งขวาเป็นบึงใหญ่ มีผักตบงอกงาม เป็นดงทึบ มองไปข้างหน้า สุดสายตา ก็เห็นแต่ความดำมืด รกร้างเปลี่ยวเปล่าวังเวงใจ ทั้งสองเกลอสะกดรอย มาถึงข้างบึงน้ำ ปรากฏว่าร่างสันทัดนั้น หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ กลับกลายเป็นว่าในซอยนั้น มีเพียงเกวียนเทียมควาย อยู่เล่มหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนมาอย่างช้าๆ เสียงล้อเกวียนดัง ออดแอด ออดแอด เหมือนลืมหยอดน้ำมันหล่อลื่น เป็นเสียงเดียว ที่ดังทำลายความเงียบสงัด ในซอยเปลี่ยวอยู่ในขณะนั้น แล้วก็เท่าที่ทั้งสองเกลอ มองเห็นนั้น มันคล้ายๆบรรทุก อะไรบางอย่าง กองพะเนินเทินทึบ เคลื่อนไหวไปมา ตามแรงโยกเยกของเกวียน คนขับเกวียน ก็ตัวสูงใหญ่พิลึก สูงทะมึน เหมือนยังกับยักษ์ นั่งหย่อนขา คุมเกวียนอยู่ ท่อนบนไม่ใส่เสื้อใส่ผ้า มองเห็นผิวสีทองแดง มีกล้ามเป็นมัดๆ อย่างกับนักเพาะกาย แต่คะเนอายุไม่ถูก เนื่องจากมีผ้าสีแดง ยังกับเลือดโพกหัวอยู่ผืนหนึ่ง และความมืดที่ปกคลุมไปทั่ว เป้าหมายที่นายขุนและนายแฮวติดตามมา เพื่อหมายใจที่จะกระทืบ ซะให้อิ่มตีน ก็หายไปจากการมองเห็น มีแต่เกวียน เทียมควายประหลาดที่ถูกควายฉุดให้แล่นไปข้างหน้า อย่างอืดอาด อะไรของมันวะ แล้วไอ้หนุ่มนั่น มันหายไปไหน แล้วไอ้เกวียนนี่ มันมาอยู่ในเมืองหลวงได้ยังไง มันควรจะอยู่บ้านนอก อยู่ในท้องทุ่งนา โอ้ย รกหูรกตา น่ารำคาญจริงเว้ย เอ็งว่ามาไอ้แฮว นายขุนพูดขึ้น อย่างหัวเสีย เออ แถมมีพิรุธน่าสงสัยด้วยนะ นายแห้วกล่าว พิรุธอะไรตรงไหน ก็บอกข้ามาเร็วเข้า นายขุนกล่าว เอ็งไม่เห็นขยะ หรืออะไรสักอย่าง ที่เขาบรรทุกมา อยู่บนเกวียนเหรอวะ นายแห้วกล่าว เห็น ข้าก็เห็นอยู่ แต่ข้าก็ไม่รู้ ว่ามันบรรทุกอะไร ข้าแค่อยากรู้ว่า ไอ้หนุ่มนั่นมันหายไปไหน แค่นั้นเอง หรือมันจะขึ้นเกวียนหนีวะ นายขุนตอบ อ้าว งั้นก็รีบเดินตามเกวียนให้ทันสิ มามัวพูดกันอยู่แบบนี้ จะรู้ไหมเล่า นายแห้วกล่าว ทั้งสองเกลอ ก็รีบเร่งฝีเท้า จ้ำพรวดพรวด จนตามเกวียนทันในที่สุด นายขุนก็ควักปืนขนาดจุดสามแปด ออกมาจากที่ซ่อนข้างเอว ใช้ด้ามปืนเคาะกระบะบนเกวียน ดังโป๊กโป๊ก เฮ้ย ไอ้คนขับเกวียน หยุดเกวียน ให้อยู่กับที่เดี๋ยวนี้ พวกข้าเป็นตำรวจอย่ายึกยักขัดขืนถ้าไม่อยากไปโรงพักบุรุษร่างยักษ์ก็ร้องสั่งควายให้หยุดตามคำขู่ เสียงที่เปล่งจากปากบุรุษลึกลับในความเงียบสงัดเหมือนกับเสียงระฆังใหญ่ที่วัดดังก้องกังวานไปไกล ในความเงียบสองเกลอนี่แก้วหูแทบแตกด้วยอำนาจคลื่นเสียงแต่ด้วยความมึนเมาจากพิษของสุราทำให้สมองเฉื่อยชาไม่รู้หนักรู้เบาทั้งสองเกลอจึงปราดไปยืนประกบเกวียน ไว้ทั้งซ้ายและขวา เพราะนอกจากเสียงจะดังผิดมนุษย์แล้ว ชายร่างยักษ์ยอมปฏิบัติตามคำขู่แต่โดยดีโดยจับสิ่งที่วางอยู่บนเกวียน โยนลงกับพื้นถนนในซอย เกิดเสียงดังตุบตับตุบตับ ห้าถึงหก ครั้งสองเกลอก็เพ่งมอง จนตาแทบทะลุก็ยังมองไม่เห็นว่าสัมภาระมันคือสิ่งใดกันแน่เนื่องจากแสงจันทร์ของคืนเดือนแรมรีสลัวเหมือนกับไฟใกล้จะดับทางเดียวที่จะช่วยให้หายสงสัยได้ ก็คือใช้ไม้ขีดไฟ นายขุนพยักหน้าส่งซิกให้นายแฮว ล้วงกลับไม้ขีดไฟ ขึ้นมาจุดสักก้านหนึ่ง ขอเพียงให้แสงสว่างสักครู่หนึ่ง ความมืดก็จะอันตรานหายสงสัย เรื่องของสัมภาระบนเกวียนสักที เสียงไม้ขีดไฟดังฟู พริบตาเดียวที่นายแฮวยื่นก้านไม้ขีดไฟแดงวาบไปข้างหน้าทั้งสองเกลอก็ต้องอุทานอย่างสุดเสียงยังกับนัดกันไว้ เพราะสิ่งที่วางกอง กันอยู่บนพื้นถนนนั้นมันไม่ใช่ฟางข้าวเป็นก้อนๆอย่างที่ทั้งสองเกลอ คาดไว้ในตอนแรกแต่มันกลับเป็นศพคน จำนวนเป็นสิบกว่าศพ วางทับซ้อนกันระเกะระกะเป็นซากศพของชายชะกันล้วนๆ ที่สำคัญทุกศพยังสดใหม่ เพิ่งตายสดสดร้อนร้อน ต่อให้เมาขนาดไหน ก็กลัวเป็นกันทั้งนั้น เรื่องผิดปกติร้ายแรงขนาดนี้ทำเอาสองเกลอแทบสางเมาเป็นปลิดทิ้ง ความผิดปกติชนิดสยองขวัญแบบนี้ต่อให้สองเกลอโง่ขนาดไหน เมาขนาดไหน ก็ต้องเดาออกแล้วว่า กำลังเผชิญหน้าอยู่กับอะไรในตอนนี้ ส่วนบุรุษขับเกวียนร่างยักษ์โพกหัวด้วยผ้าแดงนั้นไม่ต้องบอกใครก็รู้ว่าต้องเป็นยมบาล ทำหน้าที่เก็บเกี่ยววิญญาณ ที่สิ้นอายุขัยไปรับการพิพากษายังขุมนรกสิ่งที่ถูกจับวางอยู่บนเกวียน ก็ไม่แคล้วว่าจะต้องเป็นบรรดาผู้เสียชีวิตในคืนนี้เมื่อเห็นดังนั้นนายขุน กระโดดกลับหันหลังได้ ก็รีบวิ่งโกยสุดฝีเท้า ควบตูเลงตูเลง ไปยังหน้าปากซอยทันที โดยมีนายแห้ววิ่งตามหลังมาติดๆ เพราะห่างออกไป ห้าถึงหก เมตร ด้านหลังของพวกเขา มันมีลักษณะเหมือน ฝูงผีปีศาจกำลังวิ่งไล่ตามหลังมา จะทันแหล่ไม่ทันแหล่อยู่แล้ว เดชบุญที่ทั้งสองเกลอ วิ่งออกจากซอยได้ก่อน เหล่าพวกผีปีศาจที่วิ่งไล่ข่มขวัญมาติดๆ เมื่อมาถึงปากซอย พวกมันก็หยุดชะงัก แล้วย้อนกลับไปที่เกวียน ของยมบาลตามเดิม จากปากซอย ก็มองเห็นแสงสว่าง จากร้านเหล้าแถวสี่แยก ซึ่งนายแป้ง ยืนเก้งเก้งก้างก้างอยู่ ทีแรกเขาก็มองเห็น คนหัวงอก วิ่งมาแต่ไกลๆ ยังสงสัยว่าคนแก่ที่ไหน ไปตกใจอะไรกันมา พอเข้าใกล้ในระยะสายตา ถึงได้รู้ว่าเป็นสองเกลอเพื่อนรัก นายแห้วกับนายขุน วิ่งไม่หยุด มายืนหอบตัวโยน ซี่โครงบานอยู่ตรงหน้า ก็เลยถามด้วยความสงสัย ทำนองว่า ถูกไอ้หนุ่มร่างสันทัดนั่น มันไล่กระทืบมาหรือไง ทั้งสองเกลออยู่ใกล้แสงสว่าง พวกคอทองแดง ยังนั่งกินเหล้าอยู่หลายโต๊ะ ก็เริ่มใจชื้นขึ้น จึงมีกระจิตกระใจ บอกให้นายแป้งได้รู้ว่า ไปเจออะไรมา เมื่อนายแป้งฟังแล้ว ได้แต่หัวเราะอย่างน่าสมเพช เมื่อมองดูทั้งสองเกลอ ดีแล้วที่ท่านไม่เอาเองทั้งสองคนไปด้วย แค่ตกใจจนหัวงอก เอาชีวิตรอดกลับมาได้ ก็ถือว่าบุญโขแล้วเกลอเอ้ย นายแป้งกล่าว เรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นกับนายขุน และนายแห้วนี้ได้เกิดขึ้นผ่านมานานหลายปีแล้ว ในชั่วโมงนี้ นายขุนกับนายแห้ว กลับบ้านเก่าไปนานแล้ว ทั้งสองคนก็ยังคงเหลือแต่นายแป้งนี่แหละ ที่ได้เก็บเอาเรื่องความประหลาดนี้ มาโมให้กับชาวบ้าน เขาได้ฟังกัน มาจนกระทั่ง ถึงทุกวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใด มีความคิดเห็นประการใด ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือน แนะนำกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ